เห็ดเพิ่นออกแล้ว
นี่กำลังสิออกก็มีนี่ เห็ดมันเฮาก็เริ่มสิออก เฮาก็เปิด ครับ นี่แหละ ไทยก็มา <laughs> เห็ดก็เริ่มสิเปิด
คุณพ่อเพิ่นเพิ่งจะเปิดเนาะครับ ก็กำลังจะออก
ครับ ครับ
แล้วถามถึงว่าถ้ามันออกดีๆ ออกพร้อมๆ กันนี่ รายได้ต่อมื้อนี่ อยู่ประมาณหลายปานใดคุณพ่อ
ที่เป็นเห็ดขอนขาวคือนางฟ้าครับ มันคนละ
เอา กันเอานางฟ้านี่นะ
นางฟ้ากันแล้ว แต่เฮาเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายเด้ บ่จำกัด
จังสมมุติว่าของคุณพ่อเอา 1,000 ก้อน
1,000 ก้อน
เอาออกสูงสุด
นี่แหละครับ ประมาณอยู่ 1,000 ก้อนนี่ก็สิ ครับ มันออกมันเป็นชุด
ครับ
เป็นชุด
ครับ
คือเห็ดนางฟ้ามันสิออกพร้อมกันไปเลย
ครับ
ออกเก็บ เฮาเก็บ 3-4 มื้อมันก็หมดแล้ว มันก็สิถิ่มช่วงไป มันออกแบบนี้ก็สิประมาณได้อยู่ประมาณ 1,000 ก้อนนี่ มันก็ชุดแรกมันก็แซ่อยู่ประมาณ 50 โล
50 โล
แม่นครับ โลละ 100 ครับ ขายให้เขา
อ๋อ ก็ถือว่ารายได้ก็โอเคเนาะพ่อ
ครับ ครับ ชุดแรกเนี่ยนี่
ครับ
ต่อสิหมดก็ประมาณ 5-6 เดือนเฮาจังได้เอาออก
ชุดหนึ่งนี่ก็คือเก็บอยู่ประมาณ 5-6 เดือน
ครับ ชุดหนึ่ง ครับ เฮาจังได้เอาออก จังได้เอา
แล้วของคุณพ่อนี่มีเห็ด
เสียวไปปลูกที่แท้ต้องมาเรียนรู้จากผมก่อนเด้ บ่นว่าเสียวของผมไปลงไว้ เดี๋ยวมันบ่ออกก็สิว่านั่น ผมบ่เฮ็ดจังซั่น
คือว่าถ้า
ผมติดตามเบิ่งคอกให้พร้อม
ถ้าปลูกเป็นธุรกิจ
ครับ
ก็คือต้องมา
ผมนำไปเบิ่งวิธีเฮ็ดคอก ผมนำให้ไปเบิ่งหมดทุกอย่างมันเถาะ สิไปปล่อยเฮ็ดเลยบ่ได้
ครับ ก็ต้องมาเรียนรู้นำคุณพ่อ
ครับ ต้องมาปรึกษาซะก่อน ครับ กะซั่นผมบ่ไปลงให้ ผมเสียของผมมันเถาะ บนการถามแบบใด
สวัสดีครับ เกษตรบ้านสวนอินดี้ พบพ้อกับพี่น้องเฮาอีกแล้วนะครับ มื้อนี้จะพามาเอาความรู้ดีๆ จากฟาร์มเห็ด คุณพ่อเพิ่น ว่าเพิ่นเป็นไปเป็นมาจังได เพิ่นจังได๋
อบรมก็มาหาผมก็ได้ ผมก็แนะนำพาก็ได้
เฮ็ดฟาร์มเห็ด เดี๋ยวเฮาไป
บ่ได้ยาก ให้ไทบ้านเฮาได้
พ้อกับคุณพ่อเพิ่นเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับผม สวัสดีครับผม
ฟาร์มเห็ดเฮานี่ตั้งอยู่หม่องใดเนาะครับ
อยู่บ้านแจ้งจมครับ ตำบลเจ้าท่า อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับ
อาจจะสอบถามคุณพ่อเฮาเนาะ
ครับผม
ว่าเป็นไปเป็นมาจังใดจังได้มาทำฟาร์มเห็ด
ครับ แต่ก่อนผมก็อยู่กาฬสินธุ์พุ้นล่ะครับ ทำงานอยู่มหาลัยกาฬสินธุ์
ครับผม
บาดเกษียณ ผมเกษียณมาได้ 2 ปีแล้ว ผมก็เลยมา ออกมาอยู่บ้านนี่ล่ะ คันไปอยู่พุ้นก็สิบ่มีหยังก็เนาะ นั่งแต่กินแต่บำนาญซื่อมันก็บ่นั่น
ครับ
ก็เลยหาแนวสิเฮ็ดนี่ล่ะ ผมก็จบด้านเกษตรมา ผมก็มาเฮ็ดนี่ล่ะ
ก็คือพ่อ
เคยเฮ็ดมาแล้ว
จบทางด้านเกษตร เคยเฮ็ดเห็ดมาก่อน
ครับ เคยเฮ็ดเห็ดมาก่อน
เลยมาทำเป็นฟาร์มเจ้าของนะครับ
ครับ ครับ มาเปิด
เอา มื้อนี้ก็จะขอความรู้จากคุณพ่อเนาะ
ครับผม
ก้อนเห็ดนี่ ก่อนเฮาสิมาทำเป็นก้อนได้จั่งซี้ ส่วนผสมเฮ็ดแบบใดคุณพ่อ
ส่วนผสมของมันเนี่ยคือขั้นแรกก็แม่นขี้เลื่อยแม่นบ่ครับ
ครับผม
ขี้เลื่อยผมก็สั่งมาจากสุราษฎร์
ครับ
จากสุราษฎร์รถ 10 ล้อ ก็มีกากน้ำตาล
ครับ
กากน้ำตาล ก็ยิปซัม ปูนขาว โดโลไมต์ ทำนี่แหละครับ เกี่ยวกับปรับสภาพดินสภาพของมันเนี่ยแหละ สิผสม ส่วนผสมของมัน
จั่งขี้เลื่อยนี่ต้องใช้ขี้เลื่อยไม้หยังครับคุณพ่อ
ไม้ยางพาราโดยเฉพาะครับ คันไม้อย่างอื่นมาผสมนี่ เห็ดเฮาสิบ่ไปเลย เสียถิ่มหมด
อ๋อ จั่งที่
ได้แต่ไม้ยางพาราอย่างเดียว
ครับผม จั่งที่คุณพ่อทำไว้นี่ หยอดเชื้อเห็ดหรือยังครับผม
หยอดแล้วครับ หยอดแล้ว เดินออกมาเนี่ยแล้ว ขาวๆ หน้าขาวๆ นั่น เป็นใยออกมาแล้วครับ ผมหยอด
เฮ็ดแต่ละครั้งนี่เฮ็ดประมาณจักก้อนครับคุณพ่อ
ผมให้เขามาเฮ็ดอัดให้ครั้งละ 5,000 ก้อนครับ
ครั้งละ 5,000 ก้อนเนาะ
ครับ ไปเอาคนงานมาจากบ้านกลางดงมาอัดให้ เขาก้อนละ 50 ตังค์เขาคิดเอา
หลังจากเฮาอัดเป็นก้อนเสร็จนี่ ขั้นตอนไปเฮาเฮ็ดจั่งใดต่อครับคุณพ่อ
อัดเป็นก้อนเสร็จแล้วเฮาก็เข้าเตานึ่งครับ เนี่ยครับ มาถ่ายเตา เขาฆ่าเชื้อครับ ฆ่าเชื้อครับ 8 ชั่วโมงครับ ดังไฟอยู่ 8 ชั่วโมง ปล่อยไอน้ำเข้าไป คือเฮาปล่อยไอน้ำเข้าไป เฮามาจับเบิ่งอยู่นี่ คันมันฮ้อนแล้ว เฮาจั่งนับเวลาเลย ตั้งเวลา 8 ชั่วโมง
ก็คือเอาเข้าไปอบในนี่แม่นบ่
ครับ คุณพ่อ ครับ อันหม้อน้ำอยู่พี้ครับ ดังไฟอยู่พี้
ครับ
ใส่สายปล่อยเข้ามา มันสิมีผยางคุ้มครับ
อ๋อ
ผมนึ่งได้เทื่อละ 2,000 กว่าก้อน
คือใส่เป็นผยางคุ้ม
ครับ แล้วก็ปล่อย ใส่ผยางนี่แหละครับ ผยางซุ่มนี่แหละ เดี๋ยวผมผยาง
ครับ
มาเรียงกันไว้แล้วก็ผยางคุ้มก็ใส่สายนี่แหละครับ เขาปล่อยเข้ามาเลยในนี่แหละ ใน
ก็ใส่เป็นอบ ครับ อบไอน้ำแม่นบ่
อบไอน้ำครับ
ครับ
ครับ อบไอน้ำได้เฉพาะ คันอยู่กับตัวนี้สำคัญที่สุด คันเอาอบบ่สุกก็เรียบร้อย
ก็คือบ่สามารถสิ
บ่ไปเลยครับ เกิดราหมดครับ เฮาต้องเอาตัวนี้ให้ได้
ครับ หลังจากเฮาอบเรียบร้อยนี่ ถึงจะมาหยอดเชื้อเห็ดแม่นบ่
ครับ อบเรียบร้อยแล้ว เฮาก็บ่ปล่อยให้มันเย็น เปิดออกให้มันเย็นแล้ว เฮาก็จั่ง คันปล่อยให้เย็นแล้ว คันเฮาอบฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว มื้อสองมื้อเฮาจึงมาหยอดก็ได้ บ่เสีย
ถ้ามันได้อบแล้วแม่นบ่
ครับ เฮาได้อบฆ่าเชื้อแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวก็อยากให้คุณพ่อพาไปเบิ่งทางด้าน
ครับ เบิ่งคอก
ก้อนเห็ดที่ออกเป็นเชื้อเพิ่นเดินแล้วเนาะ
ครับ ครับผม
นี่ครับพี่น้องครับ
คอกเห็ด
คุณพ่อเพิ่นจะพาไปเบิ่ง
คอกซุมนี้ก็เป็นคอกเห็ดนางฟ้า นี่เขามาเอาออกให้ผมถ้ารับใส่หน้าหนาวนี่แหละครับ จะออกพรรษานี่
อ๋อ ทั้งหมดมีจักโรงครับคุณพ่ออยู่นี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโรงครับ เก้าโรง 10 โรงครับ
จังโรงนี่นี่เป็นเห็ดหยังเนาะ
เห็ดนางฟ้าครับ โรงนี้เป็นเห็ดนางฟ้า คือพร้อมสิออกแล้วครับ เชื้อเดินเต็มแล้ว
ตัวนี้
เฮาก็มาเปิดครับ
ครับ
เฮาก็มาเปิด นั่นๆ กำลังสิออกก็มีครับ มา
เดี๋ยวคุณพ่อพาไปเบิ่งเนาะ ที่ว่าเห็ดเพิ่นออกแล้ว
นี่กำลังสิออกก็มี เห็ดมันเฮาก็เริ่มสิออก เฮาก็เปิดครับ นี่แหละ ถ่ายก็มา เห็ดก็เริ่มสิเปิด
คุณพ่อเพิ่นเพิ่งจะเปิดเนาะครับ ก็กำลังจะออก
ครับ ครับ
เราถามถึงว่าถ้ามันออกดีๆ ออกพร้อมๆ กันนี่ รายได้ต่อมื้อนี่ อยู่ประมาณหลายปานใดคุณพ่อ
ที่เป็นเห็ดขอนขาวคือนางฟ้าครับ มันคนละ
กันเอานางฟ้านี่นะ
นางฟ้ากันแล้ว แต่เฮาเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายเด้ บ่จำกัด
จังสมมุติว่าของคุณพ่อเอา 1,000 ก้อน
1,000 ก้อน
เอาออกสูงสุด
นี่แหละครับ ประมาณอยู่ 1,000 ก้อนนี่ก็สิ ครับ มันออกมันเป็นชุด
ครับ
เป็นชุด
ครับ
คือเห็ดนางฟ้ามันสิออกพร้อมกันไปเลย
ครับ
ออกเก็บ เฮาเก็บ 3-4 มื้อมันก็หมดแล้ว มันก็สิถิ่มช่วงไป มันออกแบบนี้ก็สิประมาณได้อยู่ประมาณ 1,000 ก้อนนี่ มันก็ชุดแรกมันก็แซ่อยู่ประมาณ 50 โล
50 โล
แม่นครับ โลละ 100 ครับ ขายให้เขา
อ๋อ ก็ถือว่ารายได้ก็โอเคเนาะพ่อ
ครับ ครับ ชุดแรกเด้นี่
ครับ
ต่อไปสิหมดก็ประมาณ 5-6 เดือนเฮาจั่งได้เอาออก
ชุดหนึ่งนี่ก็คือเก็บอยู่ประมาณ 5-6 เดือน
ครับ ชุดหนึ่ง ครับ เฮาจั่งได้เอาออก จั่งได้เอา
แล้วของคุณพ่อนี่มีเห็ดหยังแน่ครับผม
นี่เห็ดนางฟ้ากับเห็ดขอน แต่เห็ดขอนก็ทันได้เปิดครับ นี่ก็สิเกิดเปิดไว้น่ะ ซุ่มนี่ก็เป็นคอกเก่า จั่งว่ารอขี้เลื่อย เลื่อยขี้เลื่อยบ่เข้าเนี่ยครับ ซุ่มนี่เป็นเห็ดขอนขาว
ระหว่างเห็ดขอนขาวกับเห็ดนางฟ้านี่ อันใดเฮ็ดยากเฮ็ดง่ายกว่ากันครับคุณพ่อ
เว้าเรื่องเฮ็ดยากคือเห็ดตัวนี้มันคุมอากาศ
ครับ
เห็ดนางฟ้า คือเห็ดนางฟ้าเฮาวางไว้ในฮ่มในหยัง หดน้ำมันก็ออก ในห้องน้ำมันหยังก็ออก
อ๋อ
แต่เห็ดตัวนี้นี่ ก็คุมอากาศบ่ได้ มันก็บ่ออก ต้องให้ฮ้อน อากาศต้องอบอ้าวจั่งได้
ครับ
ห้องคอกนี่เฮาก็เฮ็ดบ่ให้อากาศเข้าเลยพุ่นน่ะเนี่ย ยามสิเปิดต้องแอ้มให้หมดเลย ผมตีแอ้มให้หมดเลย
แล้วการเฮ็ดเห็ดของคุณพ่อนี่คือเฮ็ดไว้เปิดดอก ไอ้ดอกขายเอง หรือว่าเฮ็ดส่งให้คนเป็น
ครับ ก็
แม่นพร้อม
ก็ผู้คนมาเอาก็มีครับ ก็ส่งนำก็มี เปิดเจ้าของเปิดนำ ตัวหลักคือผมอยากเปิด เพราะว่ามันสิได้ดีกว่าเฮาส่งก้อน ส่งก้อนเฮาสิได้หน่อย เปอร์เซ็นต์หน่อยโพด
ครับ
ครับ
ก็คือถ้าคุณพ่อส่งก้อน
ครับ
คุณพ่อส่งก้อนละจักบาทครับผม
ก้อนละ 8 บาทครับ
ก้อนละ 8 บาท
ครับ ไปส่ง คันเอาหลายเฮาก็ไปส่งเอง เฮาก็ไปส่งให้ ครับ คันอ้อมแอ้มแถว อ้อมแอ้มแถว คันเอาหลายเฮาก็
ก็ถ้าหากว่ามีพี่น้องเฮาอยากสั่งเป็นพัน
ครับ เป็นพัน
คุณพ่อก็สามารถส่งให้ได้
ครับ ครับ จั่งมันแจ้งผมก็ไปส่ง ผมมื้อเช้าผมก็ไปเบิ่งให้แล้ว ว่ามันก็ออก บ่ทันได้ออกเต็มที่อยู่ เห็ดนางฟ้าเพิ่นคือกัน
ก็อยากให้คุณพ่อฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเฮาในการปลูกเห็ด
ครับ
ถ้าต้องการก็สามารถมาเอานำคุณพ่อได้บ่
ครับ ครับ มาได้ครับ คันสิต้องการ ผมก็บอกอย่างผมนี่อยากขาย
ครับ
แต่คันสิเอาไปปลูกที่แท้ต้องมาเรียนรู้จากผมก่อนเด้ บ่นว่าสิเอาของผมไปลงไว้ เดี๋ยวมันบ่ออกก็สิว่านั่น ผมบ่เฮ็ดจังซั่น
คือว่าถ้า
ผมติดตามเบิ่งคอกให้พร้อม
ถ้าปลูกเป็นธุรกิจ
ครับ
ก็คือต้องมา
ผมนำไปเบิ่งวิธีเฮ็ดคอก ผมนำให้ไปเบิ่งหมดทุกอย่างมันเถาะ สิไปปล่อยให้เฮ็ดเลยบ่ได้
ครับ ก็ต้องมาเรียนรู้นำคุณพ่อ
ครับ ต้องมาปรึกษาซะก่อน ครับ กะซั่นผมบ่ไปลงให้ ผมเสียของผมมันเถาะ บนฟาร์มอื่นคืออยากได้แต่เงิน คือเอาเห็ดไปขาย ไปเปิดสิบ่รู้ บ่ติดตามผลงานเจ้าของแหม
ครับ
มันเป็นจังซั่นนั่นเถาะ
ก็ให้คุณพ่อฝากเบอร์โทรไว้ เพื่อพี่น้องเฮาละแวกใกล้ๆ อยากได้เห็ดไปปลูกอยู่ปลูกกิน
ครับ พ่อ จุดนี้ก็เห็ดนางขอนขาว จะ ครับ ใกล้สิเปิดแล้วเด้อ
สามารถติดต่อคุณพ่อได้ยังไงครับ
ติดต่อได้จากเบอร์ 064 074 0155 ฟาร์มเห็ดอุดมฟาร์มครับ บ้านแจ้งจมเนี่ยครับ ตำบลเจ้าท่า อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยครับ
ครับผม นี่แหละก็สามารถมา ครับ ติดต่อกับคุณพ่อ
มาเบิ่งกันครับก่อนก็ได้ครับ มาปรึกษาก่อน
มีเห็ดอยู่
ครับ จักชนิด ต้องมาปรึกษาก่อนครับ
เห็ดจักชนิดครับของคุณพ่อ
แล้วแต่สิสั่งเด้อครับ คันสั่งให้เฮ็ดให้ผมเฮ็ดได้ก็ได้ เห็ดขอน เห็ดบด เห็ดหยังผมเฮ็ดให้ได้หมด หูหนูผมเฮ็ดให้ได้หมด เห็ดบดมื้อนี้ก็เฮ็ดได้ครับ
ครับ
หลักๆ คือเล่นเห็ดนางฟ้ากับเห็ดขอนครับ
ครับ นี่แหละครับ
เพราะเห็ดขอนมันสิออกซุมื้อ ได้เก็บซุมื้อ
ครับ
ก็เห็ดนางฟ้าเฮาสิออกอยู่ 2-3 มื้อสิหมดไป
แล้วก็จัง
มันสิพัก เออ เดี๋ยวดู 4-5 มื้อมันจังสิออกมาใหม่แต่เห็ดอันนี้มันสิออกซุมื้อเลย
ครับ
เห็ดขอน แต่เฮาก็ต้องคุมอากาศให้ได้เนี่ย
นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พี่น้องท่านใดอยากได้เห็ดไปปลูกก็มาติดต่อกับคุณพ่อเพิ่นได้
ครับ
สำหรับคลิป
มาบ้านแจ้งจมนี่แหละครับ ใกล้ๆ นะ
ขอขอบคุณคุณพ่อ
ครับ
เป็นอย่างสูงที่ให้ชมฟาร์มเห็ด
ครับผม
ก็ขอขอบคุณคุณพ่อครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ ก็นี่ล่ะพี่น้องเฮา ท่านใดอยากได้เห็ดไปปลูกก็มาติดต่อกับคุณพ่อเพิ่นได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจนจบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรบ้านสวนอินดี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาพี่น้องเฮาไปหาความรู้ดีๆ ก็คอยติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ